สวัสดีครับวัยรุ่นอยู่กับน้าหนวดสหายฟิชชิ่งนะครับวันนี้น้าหนวดพามารีวิวกบยางหนึ่งตัวเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าอาชานรกจาก LURECNX เริ่มที่ตัวแพ็กเกจกันก่อนเลยนะครับตัวนี้เป็นแพ็กเกจตรงรุ่นของทางอาชานรกเลยนะครับจากค่าย LURECNX นะครับก็ใช้กราฟิกรูปม้านะครับแบบม้าไฟนะครับเป็น background ด้านหลังรวมถึงกราฟิกตกแต่งก็ออกแนวร้อนแรงนะครับด้านหลังนะครับเป็นรายละเอียดการติดต่อกับทางค่ายนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อต่างๆเพื่อเลือกซื้อสินค้านั่นเองสัมผัสแรกกับเจ้าอาชานรกนะครับตัวนี้ออกแบบโดยใช้พื้นฐานจากทรงหยดน้ำนะครับแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาออกแนวสไตล์ monster นั่นเองนะครับด้านล่างมีสลักว่า CNX ด้วยนั่นก็คือชื่อค่ายนั่นเองนะครับทดสอบรายละเอียดทางกาดการสวะนี่ก็ทำได้ดีนะครับด้านหน้าก็มีจุดกันปากฉีกมาครบถ้วนนะครับสเปคตัวนี้นะครับขนาด สามจุดหก เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ เจ็ด กรัมนะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับมาพร้อมกับใบหลิวคู่นะครับทรงก้างปลาแล้วก็ใบเคาะเนี่ยเป็นทรงใบไม้นะครับดัดมาเพื่อเป็นใบตีน้ำสร้างฟองแล้วก็ใบเคาะคู่กันนั่นเองนะครับนี่คือสัมผัสแรกสำหรับเจ้าอาชานรกเช็คสเปคเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักนะครับเคลมมาว่าน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ด กรัมนะครับชั่งได้จริงก็อยู่ในสเปคครับมาทดสอบเกี่ยวกับเรื่องการลอยน้ำนะครับตัวนี้สเปคขนาด สามจุดหก เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ เจ็ด กรัมนะครับทดสอบการลอยน้ำก็จะเห็นว่ามันจมน้ำนะครับแต่ว่าจมแบบช้าๆแยกน้ำหนักชั่งองค์ประกอบกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าอาชานรกนะครับมาดูที่ตัว body กันก่อนเลย body เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสาม กรัมนะครับโดยประมาณส่วนตัวชุดห้องเครื่องเนี่ยน้าหนวดชั่งได้อยู่ที่ ห้า กรัมครับมาวิเคราะห์กันที่ตัว body ของอาชานรกกันหน่อยนะครับโดยรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็ออกแบบมาเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองชัดเจนนะครับเนื้อยางนะครับให้เนื้อสัมผัสออกแนวตึงๆเลยนะครับจากที่น้าหนวดได้สัมผัสนะครับแล้วก็ body ของมันเนี่ยนะครับขนาดความยาวนะครับวัดได้จริงอยู่ที่ขนาด สามจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับขนาดความกว้างพื้นที่ใช้งานนะครับอยู่ที่ สอง เซนติเมตรนะครับและขนาดความหนาตัว body หรือความสูงเนี่ยวัดได้จริงอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับนี่คือ body นะครับของอาชานรกต่อไปมาดูชุดห้องเครื่องกันบ้างนะครับชุดห้องเครื่องชุดนี้นะหนวดสำรวจโดยรอบเนี่ยถือว่ามีคุณภาพในเรื่องของงานประกอบเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยเลือกใช้เป็นลูกหมุนเบอร์สี่เป็นลูกหมุนเบอร์ใหญ่นะครับของที่ก้านเบ็ดนะครับเบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับและที่ก้านเบ็ดก็มีวัสดุเพิ่มน้ำหนักก็คือตะกั่วฟิวส์นะครับแล้วก็หุ้มด้วยท่อหดเก็บงานโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ก้านเบ็ดนะครับจะมีวัสดุต่อท้ายนะครับสำหรับชุดท้ายนะครับเป็นลวดสแตนเลสนะครับแล้วก็ต่อท้ายด้วยลูกหมุนเบอร์หกแล้วก็ split ring อีกหนึ่งตัวนะครับชุดท้ายก็จะเป็นใบหลิวคู่นะครับเป็นใบหลิวทรงตีน้ำสร้างฟองก็เป็นทรงก้างปลานะครับแล้วก็ใบเคาะเนี่ยเป็นทรงใบไม้นะครับที่ดัดมาเพื่อเป็นใบเคาะนั่นเอง โดยรวมนะครับชุดเบ็ดชุดนี้ถือว่าเป็นงานที่มีคุณภาพเลยครับ และนั่นคือรายละเอียดทั้งหมดนะครับสำหรับอาชานรกจาก LURECNX นั่นเองนะครับของดีจากจังหวัดเชียงใหม่นะครับทบทวนสเปคให้ทราบกันอีกครั้งขนาด สามจุดหก เซนติเมตรน้ำหนักเซตไว้ที่ เจ็ด กรัมนะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับมาพร้อมใบหลิวใบสปินคู่นะครับใบทรงก้างปลากับใบทรงใบไม้ซึ่งเป็นใบเคาะนั่นเองนะครับสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับตามช่องทางต่างๆออนไลน์ทั่วไปเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานทุกๆคนด้วยผิดพลาดประการใดในวันนี้สำหรับการบรรยายลงในคลิปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายปุ้น